สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้มารีวิว เหรียญและธนบัตรที่ส่งมาจากคุณนิธิค่ะ เอาออกจากกล่องเลยนะ เพราะกล่องเขาใหญ่นะคะ กล่องเขาใหญ่เอาออกก่อน เอาธนบัตรไว้อย่างเดียวเนาะ ค่ะ ธนบัตรและเหรียญนะคะ จากคุณนิธิโอกล่องใหญ่เบ้อเลยนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรมาบ้างวันนี้ ดูอะไรก่อน ดูเหรียญหรือธนบัตรก่อน ดูธนบัตรก่อนแล้วกันเนาะเขาใหญ่เกะกะจะได้เก็บก่อนเนาะ โอเคค่ะ เริ่มจากธนบัตรอะไรล่ะ มีอะไรมาบ้างอ๋อมีทั้งหมุนเวียนแล้วก็ทั้งที่ระลึกนะคะ ธนบัตรเริ่มเริ่มจากอ่ะอันเล็กๆนี่ก่อนละกันเนาะ อ๋อ เป็นธนบัตรพระเทพ เป็นธนบัตรที่ระลึกนะคะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาทรงพระชนมพรรษานะคะห้ารอบ แบงค์นี้ถ้าไม่ผ่านใช้สวยๆ ปกติเลยนะคะ ก็จะรับกันอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทโดยประมาณ อันนี้ผ่านใช้แต่พนักก็ให้นะคะ ให้หนึ่งร้อยสิบบาท อันนี้พนักไม่ได้บอกเขาก่อนหรอกนะคะ ว่าจะให้แต่เอามาแล้วเนาะให้กันให้กันไม่ว่ากันนิดๆหน่อยๆค่ะห้าบาทสิบบาทมันไม่ทำให้อะไรมากมายนะสำหรับที่ป้านาได้ของเยอะๆรวมๆมาแบบนี้ใช่ไหมคะป้านาให้อันนี้สิบบาทป้านาอาจจะไปขายอันนี้ได้กำไรยี่สิบบาทอะไรเงี้ยค่ะถัวเฉลี่ยกันไม่มีปัญหาเลยนะคะ แต่สำหรับท่านที่ได้รับนะคะสำหรับท่านที่ได้รับจากการให้ของป้านานะคะห้าบาทสิบบาทจะมีความหมายสำหรับเขามากป้านาเข้าใจอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าคนที่เขาส่งของมาขายอ่ะเพราะเขาต้องการที่จะใช้เงิน ถ้าเขาไม่ใช้เงินนะของสะสมของรักของหวงแบบนี้ไม่มีใครขายหรอกค่ะป้านาเข้าใจได้ความรู้สึกเดียวกันนั่นแหละ ถ้าไม่ต้องการใช้เงินไม่ส่งมาหรอกนะคะ ที่เขาส่งมาเพราะเขาต้องการใช้เงิน ให้ได้ห้าบาทสิบบาทป้านาให้ และกรณีที่มาขายหน้าร้านบางคนไม่ได้ขายหรอกค่ะ แต่เขามาไกลเขาใช้ค่ารถเขามีค่าเสียเวลาค่าสิ้นเปลืองป้านาก็ให้นะ โดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลย ไม่คิดค่าไม่คิดหวังสิ่งตอบแทนเลยทั้งนั้น ให้แล้วสบายใจค่ะทุกคนจริงๆป้านาเป็นอย่างนี้นะคะทำที่ป้านาบอกว่าทำไปเพราะทำแล้วมีความสุขเรื่องจริงนะคะ อันนี้เป็นธนบัตรพระเทพค่ะ ปกติไม่ผ่านใช้รับซื้ออยู่ที่ร้อยสิบบาท ถ้าเป็นผ่านใช้แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นปกติเลยนะคะ ถ้าใครถามว่ารับซื้อไหมป้านาก็จะบอกว่าไม่รับนะคะ แต่กรณีแบงค์นี้อ่ะก็ให้ไปนะคะร้อยสิบบาทนิดหน่อยเอง แล้วก็มาโพลิเมอร์โพลิเมอร์นะ เช่นกันเลยค่ะ ถ้ามีรอยพับแบบนี้นะ ตรงกลางนี้เขาจะลอกนะคะ ไม่ต้องเก็บค่ะ เอาไปใช้เลยนะคะ ถ้ามีรอยพับแบบนี้ไม่ต้องเก็บ ถ้ามีรอยพับรอยย่นนะโพลิเมอร์นะเขาเป็นพลาสติกอะค่ะ ถ้าพับแล้วเขาจะเขาจะเสียค่ะ ไม่ไม่ไม่ควรเก็บนะคะ แต่อันนี้อ่ะป้านาก็ให้ไปห้าสิบห้าบาท ห้าสิบห้าบาทมีมาสี่ใบก็เพิ่มไปแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองเนาะ เนี่ยค่ะ ห้าสิบห้าบาทสี่ใบก็สองร้อยยี่สิบบาท อันนี้เขามี เขามีปั๊ม ปั๊มอะไรก็ไม่รู้เหมือนธนาคารมั้งเขาปั๊มวันที่มามั้ง นะคะ ก็ประมาณตามนี้ค่ะ เรามาดูแบงค์ต่อไปที่รับซื้อ นะคะ ก็จบกันด้วยที่โพลิเมอร์และแบงค์พระเทพอ่ะวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ มาดูแบงค์ที่ระลึก แบงค์หกสิบบาท แบงค์เจ็ดสิบบาทที่ระลึก เมื่อก่อนเคยขายได้ใบละสามร้อยถึงห้าร้อยบาทโดยประมาณเนาะ ช่วงนั้นไม่อยากพูดถึงเลยใช่ปะ แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วค่ะ ขายไม่ได้เลยนะคะ เพราะนั้นก็ คือรับแลกเจ็ดสิบเท่านั้นนะคะ ไม่มีราคาบวกค่ะ ไม่ต้องเอามาขายให้ป้านาถก็ได้ เอาไปเข้าธนาคารก็ได้นะคะ ทุกคน ไปไปฝากธนาคารลองดูนะคะ เพราะป้านาถก็รับเจ็ดสิบบาท ถ้าท่านส่งมาหาป้านาถนะ ท่านก็จะเสียค่าส่งใช่ไหมคะ เอาไปเข้าธนาคารไม่ต้องเสียค่าส่ง เวลาท่านมีโอกาสไปธนาคารท่านก็เอาไปฝาก นะ ลองดูป้านาถเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ เข้าเข้าธนาคารได้ แล้วก็อันนี้แบงค์ หกสิบ แบงค์หกสิบนี่จะมีสองแบบนะ อันนี้จะเป็นหกสิบ เราเรียกว่าหกสิบแนวนอน คือหกสิบครองราชย์ค่ะ หกสิบ แบงค์หกสิบครองราชย์เนี่ย เลขเก้าหน้าเก้าหลังเห็นไหมคะ แต่สำหรับวันนี้ไม่มีผลอะไรเลยค่ะ เลขจะเป็นเก้าหน้าเก้าหลัง เลขตองเลขอะไร ตอนนี้ไม่มีผล ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะโห แบงค์นี้นะ จะต้องมีขายแบบหลายร้อยอ่ะ ประมาณนั้นนะคะ ปกติขายอยู่สามร้อย ถ้าแบงค์นี้ต้องมีห้าร้อยประมาณนั้นเลย แต่ปัจจุบัน ไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็เป็นปกติ ไปรับซื้อแบงค์ใบละเจ็ดสิบบาทค่ะ เป็นธนบัตรที่ระลึก เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในการจัดงานฉลองสิริราชสมบัติ หกสิบ ปี คือแบงค์หกสิบครองราชย์นั่นเองนะคะ ส่วนจะมีอีกหกสิบหนึ่งคือหกสิบสี่เหลี่ยมสีเทา สี่เหลี่ยมด้านเทาสีเทา อันนั้นจะเป็นหกสิบพระชนพรรษาค่ะ แบงค์หกสิบจะมีสอง สองแบบ พระชนพรรษากับ ครองราชย์นะคะ อันนี้คือหกสิบครองราชย์ ค่ะ แล้วก็เจ็ดสิบนี่ก็เป็น แบงค์ที่ระลึก เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติ เจ็ดสิบ ปี อันนี้ก็ครองราชย์เจ็ดสิบ ก็ต่อจากแบงค์นี้ห่างกันมาสิบปีนะคะ อันนี้ก็คือ แล้วก็เออ แบงค์อันนี้ครองราชย์ห้าสิบปี อันนี้ไหนก็พูดถึงแล้วก็พูดไปเลย อันนี้คือ แบงค์ที่ระลึกครองราชย์ครบห้าสิบปี ปีกาญจนาก็คือเนี่ยค่ะมีโลโก้ มีตราสัญลักษณ์ปีกาญจนานะคะเห็นเนาะเนี่ยค่ะ หลายคนจะเรียกว่าช้างชนช้างนะคะอันนี้ห้าสิบปีแล้วพอมาแบงค์นี้นะคะหกสิบครองราชย์ค่ะ ครองราชย์หกสิบปีค่ะแบงค์นี้นะคะครองราชย์หกสิบปีแล้วพอมาแบงค์นี้ครองราชย์เจ็ดสิบปีเห็นไหมคะ ครองราชย์เจ็ดสิบปีแล้วก็จะมีแบงค์ครองราชย์แปดสิบปีอีกนะคะเห็นไหมคะครองเขาเขาจะมีที่ระลึก วาระต่างๆค่ะทรงครองราชย์ครบครบ ยี่สิบห้าปีก็รัชดาแต่อย่างนั้นไม่มีธนบัตรมีแต่เหรียญนะคะ ยี่สิบห้าปีสามสิบปีอ่า ห้าสิบปีจัดใหญ่เลยกาญจนาปีกาญจนาเลยจัดใหญ่มากค่ะนะคะมาดูกันต่อค่ะ มาดูแบงค์อันนี้อ่าเท่าไหร่แล้วนะ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแล้วก็มาแปดสิบ ไม่ใช่ครองราชย์แปดสิบนะคะพระชนมพรรษาแปดสิบ ครองราชย์แปดสิบไม่ถึงไม่ถึงนะคะ อันนี้จะเป็นแปดสิบค่ะแต่ไม่ใช่ครองราชย์แปดสิบนะคะพระชนพรรษาแปดสิบค่ะนี่ค่ะเป็นแบงค์ใบใหญ่เราจะเรียกกันใบนี้ว่าแบงค์สิบหกบาทค่ะ ธนบัตร ที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติเนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบพรรษาห้าธันวาคมสองห้าห้าศูนย์ อันนี้จะเป็น พระชนมพรรษาแปดสิบนะคะไม่ใช่ครองราชย์แปดสิบ ด้านหลังของธนบัตรจะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์อันนี้ พระมหาชนกอุ้มอยู่ทรงตั้งแต่ทรงพระเยาว์ นะคะ จะเป็น พระฉายาลักษณ์อยู่ใน ตัวเลขไทยค่ะเลขเก้าอันนี้เลขเก้าไทยนะคะปึ๊บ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 เนี่ยค่ะเลขเก้าไทย นะคะตั้งแต่ทรงพระเยาว์จนถึงเนี่ยค่ะจนถึงปัจจุบันนะคะ เนี่ยสวยงามมากเลยนะคะทุกคนดูสิดูสิดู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 ลงมาเนี่ยมีดูสิมีเกี่ยวข้าวเห็นไหมมีกังหันชัยพัฒนา มีหญ้าแพรกบำรุงดินมีฝนหลวง เยอะแยะมากมายเลยพระกรณียกิจของพระองค์ท่าน ล้วนแล้วแต่น่าจดจำคือแบงค์นี้นะคะด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้นะคะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้จะเป็นแบงค์ ดัดแปลงมาจาก แบงค์โพลิเมอร์นะคะเป็นแบงค์เป็นธนบัตรรุ่นแรกของพระองค์ท่านไงคะเป็นธนบัตรที่ ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่เก้าเป็นฉบับแรก โพลิเมอร์นะคะ จะมีชนิดราคา หนึ่ง บาท ห้า บาท และ สิบ บาท รวมกันทั้งสิ้นใบนี้ก็คือรวมได้แล้ว สิบหก บาท เพราะฉะนั้นเราจะเรียกธนบัตรใบนี้ว่า สิบหก บาท เรียกกันตามลักษณะของธนบัตรนะคะ ธนบัตร สิบหก บาท แต่จริงๆแล้วก็คือธนบัตรที่ระลึกครบรอบ แปดสิบ พระชนมพรรษารัชกาลที่เก้านะคะ น่าเก็บสะสม อ่า บางคนนะคะ อย่าหาทำนะคะ เข้าใจผิดค่ะ ไปตัดออกอะค่ะ แล้วก็นำมาขายค่ะ มีมาขายให้ป้านาถด้วยนะคะ ตัดออกเป็นใบๆอะค่ะ ตัดออกเนี่ย ตัดเลยค่ะ ตัดเลยป้านาถโถ ทำมาได้ยังไงเนี่ย เขาบอกว่าเขาไม่รู้ เขาก็นึกว่ามันติดกันมา เขาเลยไปตัด ความเข้าใจผิดนะนะคะ ไม่ อย่าตัดนะคะ อย่าตัดค่ะ ตัดมาเนี่ยก็คือเป็นชำรุดไปเลย ใช้ไม่ได้เลย ขายไม่ได้เลย ด้วยความหวังดีเขาคิดว่าเขาจะมาขายเป็นใบๆได้ราคาอะไรประมาณนี้นะคะ เข้าใจผิดกัน อันนี้ด้านหลัง ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้า สิบหก บาท ด้านหลังพระกรณียกิจ พระราชกรณียกิจของพระองค์นะคะ เป็นแบงค์ใหญ่ ตอนที่ออกจากธนาคารในราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะ ปัจจุบันนี้ไปได้รับซื้อใบละ สี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ธนาคารออกมา หนึ่งร้อย นะคะ ขาย ขายให้ป้านาถได้ สี่สิบ บาทค่ะ ณ ปัจจุบันนะคะ เมื่อก่อนก็อาจจะได้หลายร้อยอยู่ แต่ปัจจุบันนี้ สี่สิบ บาทค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวเจอคลิปเหรียญเนาะ เดี๋ยวเอาเก็บแบงค์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยเรื่องเหรียญกันต่อ เอาแบงค์เก็บไปก่อนค่ะ